สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมีเครื่องซ่อมจากต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับผม ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหน อาการที่ส่งมาส่วนมากก็จะเป็นอาการหนักๆนะครับ ซ่อมได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่อาการนะครับ ถ้าเสียเกิดจากอาการใช้งานเนี่ยมันก็จะซ่อมง่าย แต่ถ้าเสียเกิดจากการรื้อหรือการแกะเนี่ย อันนี้มันก็จะซ่อมยากนะครับผม หมึกไม่หกนะครับผม ดูจากกล่องแล้วสวยงามแพ็คมาดีนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนดูจากกล่องก็น่าจะเป็นเครื่องของ Epson นะครับผม ตอนนี้มีคิวรอซ่อมอยู่ประมาณสัก เกือบยี่สิบคิวนะครับผมของต่างจังหวัดนะผมจะทยอยซ่อมนะครับ เพราะว่ามันมีงานหน้าร้านด้วยนะครับ ใครจะส่งมาซ่อมผมก็จะแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ ฝาหลุด เออ เครื่องนี้เพื่อนสมาชิกไม่แกะมานะครับผมน็อตไม่มีมานะครับ ตัวน็อตไม่มีมาเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเครื่องดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอาการอะไรหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ อืม อันนี้พลาสติกมา อันนี้เกิดรอยแตก สายแพร เหมือนรอยแกะมานะครับ ตรงมุมนี้นะ ครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาหัวพิมพ์วิ่งนะครับผม ดูก่อนนะครับ ว่าจะมีอาการ error อะไรไหมนะครับเดี๋ยวนี้ยกขึ้นก่อนก็ได้จะได้ดูการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ดูดิว่าจะมีไฟ error อะไรขึ้นไหมนะครับผม ไฟกระพริบ หัวพิมพ์วิ่งไฟกระพริบ อาการนี้นะครับลูกค้าที่ลูกค้าแจ้งมาว่าซับหมึกเต็มนะครับแต่อาการนี้ไม่ใช่ซับหมึกเต็มนะครับมีโอกาสเป็นได้ที่ในเรื่องของสแกนเนอร์ด้วยนะครับสแกนเนอร์มีโอกาสเสียได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูนะครับ กระดาษใส่เข้าไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองปริ้นดูว่าจะปริ้นได้หรือเปล่านะครับถ้าปริ้นได้นะครับแสดงว่าที่ไฟมันกระพริบสองดวงตรงนี้นะครับคือสแกนเนอร์เสียนะครับ นี้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องนะครับผมแค่เปิดเครื่องขึ้นมาดูเฉยๆนะครับ ดูว่าจะปริ้นได้หรือเปล่า เครื่องปริ้นได้นะครับผมเครื่องปริ้นได้นะครับ มีเสียงดังเครื่องปริ้นได้ที่ไฟกระพริบแบบนี้นะครับหนึ่งสแกนเนอร์เสียนะครับผม แต่เราอาจจะต้องดูหน่อยแล้วกันว่ามันมีแบบสายหลุดสายอะไรไหมนะครับลองถอดลองใส่ใหม่ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัว คอมพิวเตอร์ดูนะครับหนึ่งรอบนะ ดูว่าหมึกมันจะออกหรือเปล่าเมื่อกี้เรา test แล้วหมึกมันไม่ออกนะครับผม เวลา test นะครับอยากให้เอาสายตัวนี้ครับผมออกมาข้างนอกนะครับมันจะได้กล่องซับหมึกนะครับจะได้ไม่ล้นนะครับผม นี่นะครับผมจะ เอาสายหมึกทิ้งนะครับออกมาแบบนี้นะแล้วก็ อันนี้นะครับจะเป็นท่อทิ้งหมึกนะครับ ผมจะต่อเข้าไปนะครับผม ต่อเข้าไปแล้วก็จะให้มาทิ้งนะครับ ใน พัดอ่านี่ฮะในแก้วด้านหลังนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันทิ้งในกล่องหมึกจะได้ไม่เลอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงดูนะครับหนึ่งรอบนะดูว่าน้ำหมึกนะครับ มันจะจ่ายหรือจะทิ้งมาหลังเครื่องหรือเปล่านะครับเราจะได้มองเห็นด้วยนะ เหตุผลที่เราเอาสายออกมาข้างนอกเราเวลาเราสั่งล้างหัวพิมพ์เราจะได้รู้ว่านะครับเครื่องเนี่ยมันดูดน้ำหมึกมาทิ้งได้หรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ แต่เครื่องมีเสียงดังนะครับผม อาการนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนี่นะครับ หมึกไม่ออกนะครับผม อ่ามาแล้วครับนี่ฮะ เห็นไหมครับถ้าเราต่อมาที่ข้างนอกแบบนี้เราจะมองเห็นว่าหมึกนะครับ มันมีการดูดมาด้านหลังแสดงว่าหัวพิมพ์นะครับมันอาจจะไม่ได้ตันนะครับเดี๋ยวเราสั่งล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนแล้วเรามา test ดูนะครับว่าหมึกมันจะออกไหมนะครับถ้าหมึกมันไม่ออกแล้วยังปริ้นขาวหนึ่งหัวพิมพ์ไม่ตันหมึกต้องออกนะครับถ้าไม่ออกแล้วปริ้นขาวก็บอด อาจจะช็อตหรือบอดอาจจะเสียนะครับทำให้ปริ้นขาวนะครับผม อาการนี้ก็เดี๋ยวก็รอก่อนนะครับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาค่อยมา print test ดูนะครับ แล้วก็พอเรา print test เสร็จเราก็ต้องดูก่อนว่าอาการเครื่องมันไปยังไงนะครับเราค่อยทำการแกะเครื่องนะอันนี้เราอย่าเพิ่งทำอะไรกับเครื่องเวลาเราได้เครื่องมาหรือเราจะซ่อมเครื่องลูกค้าเนี่ย เราต้องดูก่อนนะครับผมดูก่อนว่าอาการหลักมันเป็นยังไงนะครับค่อยแกะอย่าเพิ่งไปแกะก่อนซ่อมนะครับผม ครับหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมหรือไล่น้ำหมึกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองปริ้นดูนะครับว่าน้ำหมึกจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมมองเห็นตรงนี้นะครับ มันไม่มีน้ำหมึกเลยอ๋อมีอยู่นะครับมีอยู่มีน้ำหมึกอยู่โทษทีฮะเดี๋ยวดูหมึกในตลับด้วยนะถ้ามันไม่มีใช้สลิงดูดนะครับนี่มีน้ำหมึกอยู่นะครับเราสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับดูว่า พอล้างหัวพิมพ์มันจะใช้ได้ไหมนะครับผม แต่เครื่องมีเสียงดังนะครับต้องมาไล่ดู เยอะเลยนะครับผม แต่หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์ไปแล้วนะครับหัวพิมพ์ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะมีแบบ หัวพิมพ์ออกใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งที่เสียคือหนึ่งตัวสแกนเนอร์นะครับสแกนเนอร์เสียนะครับผมสแกนเนอร์เสียลูกค้าแจ้งมาตอนแรกคือไฟแดงมันกระพริบแล้วก็หมึกไม่ออกสักสีนะครับเครื่องพวกนี้นะครับเราสามารถสั่งล้างหัวพิมพ์ก่อนที่จะแกะได้ถ้ามันออกก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่อาการต่อมาก็คือ เสียงเครื่องมันดังนะครับเครื่องมันดังมากนะครับเดี๋ยวต้องดูว่ามันพอจะแก้ไขได้ไหมนะครับถ้าแก้ไขไม่ได้อาจจะ อาจจะทนรำคาญเสียงไปนะครับแต่อาการไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวที่ที่กระพริบแบบนี้นะครับ สแกนเนอร์เสียนะครับผมตรงนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับถ้าไม่เปลี่ยนมันก็ใช้ถ่ายเอกสารไม่ได้นะครับผมมันก็จะปริ้นได้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะสแกนเนอร์ถอดออกดูนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห ขี้จิ้งจกเต็มเลยนะครับ ในลูกค้าน่าจะแกะมาเองนะครับพวกเนี้ยฮะมัน พวกน็อตยึดต่างๆนะครับมันหักมันหกหมดเลยครับ ดูสายด้วยนะครับสายสแกนเนอร์ต่างๆนะครับ เนี่ยพวกจานวิวนะครับโอ้มันมันเป็นน้ำนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าใช้อะไรเช็ดหรือเปล่านะครับผมตรงจานตรงนี้นะ ผมจะถอดออกมาดูก่อนนะมันเป็นน้ำนะครับ นะครับ อืมเป็นน้ำมันฮะ ไม่ควรเนี่ยเอามาฉีดนะครับผมพวกจานวิวพวกนี้นะครับจะทำให้เครื่องมีปัญหานะครับ เป็นน้ำมันนะครับเต็มเลยเต็มพวกเฟืองพวกนี้เลยครับ จะทำให้เซ็นเซอร์ต่างๆเรามีปัญหาได้นะครับผม เป็นคราบน้ำมันนะครับพอฉีดเข้าไปแล้วจานวิวมันไม่อยู่นะครับ ต้องใช้กาวสองหน้านะครับแปะ ถ้าจะทำความสะอาดก็ใช้แค่น้ำเปล่านะครับอย่าพวกเอาพวกแอลกอฮอล์หรือเอาพวกสเปรย์ ไอ ที่มันเป็นกรดสูงนะครับมันจะกัดพวกแผ่นฟิล์มพวกนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะ งั้นก็ใช้แค่น้ำเปล่าล้างก็พอนะครับ ส่วนสายแพรปลายมันเยินนะครับพวกนี้ต้องซ่อมเอานะครับไม่งั้นต้องเปลี่ยนดูนะฮะ มันหักมันเยินนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ ตัวกรรไกรตัดทิ้งเลยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับตัวนี้นะเพราะมัน ลอกออกมาหมดเลยนะครับ จากนั้นก็เสียบใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองเทสดูว่าจะ หายไหมนะครับอาการไฟกระพริบนะครับผม ดูจากเครื่องมันมีรอยแกะพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยพวกสายแกะต่างๆนะครับเนี่ย น่าจะเป็นเพราะลูกค้าอาจจะไปแกะเปลี่ยน สายแพรหรือแกะเปลี่ยนหลอดสแกนเนอร์นะครับผม เดี๋ยวลองเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูว่าจะพอใช้ได้ไหมนะครับผม เวลาแกะเครื่องแกะอะไรนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ เวลาแกะก็ต้องดูด้วยว่าเราแกะส่วนไหนมานะครับ มันมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม อืมไม่หายครับ อย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนสแกนเนอร์นะครับผม เดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ